ครับอยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากที่เฮาปลูกกล้วยแล้วไปมื้อสองมื้อที่แล้วนะครับ ผมรวบรวมแล้วผมยังยังปลูกบ่ได้ถึงร้อยนอครับได้แค่ประมาณแปดสิบนอ ก็สิพอก่อนครับเพราะว่า นอกล้วยนั่น บ่พอครับพี่น้องก็ หลังจากนี้ผมก็ได้มา ต่อระบบน้ำครับ เดินสายน้ำหยดครับพี่น้องปลูกกล้วยนาแล้งนะครับพี่น้องเขาจะต้องใส่น้ำอย่างเดียวครับ เขาจังสีรอดนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเที่ยหนึ่งว่าถ้าผู้ใดบ่มีสายน้ำหยดหรือว่าบ่ต้องใส่ระบบน้ำนั่นหรือว่าเขาใส่หดเอานะครับพี่น้องเวลาเขาปลูกเขาสิขุดเป็นหลุมตึงเหลืองครับเหยียบให้เขาแน่นๆแล้วแต่ว่าขุดเป็นหลุมตึงเหลืองเอานะครับเป็นหลุมลง เพื่อเวลาเขาหดน้ำด้วยสายยางหรือว่าเอาตักน้ำหดนี่ผู้ใดสำหรับปลูกบ่หลายเด้อครับพี่น้อง ก็คือว่า ให้เขาได้น้ำได้ขังไว้ในหลุมนะครับ กล้วยเขาจังสีรอดตายนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพูนดินไว้นะครับแต่ว่าของผมนี่ ผมได้ไถแล้วผมวางระบบน้ำหยดครับผมก็เลย เกลี่ยหน้าหน้าดินให้เสมอกันครับบ่ให้มันเป็นหลุมครับเพราะว่าเขาต้องวางสายน้ำหยดเอ้าให้พี่น้องมาเบิ่งสายน้ำหยดครับพี่น้อง ผมได้เปิดระบบน้ำแล้วครับ เปิดไว้เบิดมือเนี่ยเปียกเลยนะครับพี่น้องซุ่มดีครับ ถ้าครับผู้ใดวางระบบสายน้ำหยดได้ก็ดีนะครับปลูกกล้วยที่นี่ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียพื้นที่นะครับ ระหว่างต้นกล้วยนะครับนี่ ผมปลูกสองเมตรห้าสิบครับพี่น้องระหว่างต้นนะครับระหว่างกลางนี่ครับผมสิเอาแตงไทยมาหยอด หรือว่าแตงโมนะครับผมก็สิได้หลายๆหลุมอยู่ครับประมาณนี้เฮาก็สิได้กิน อ่าอ่าพืชที่ว่าเฮาปลูกกล้วยเนี่ยเฮาบ่ต้องได้ล้อกล้วยในปีหนึ่งครับ หรือเฮาสิเอาพริกมาปลูกก็ได้ครับก่อนหน้านั้นผมเคยปลูกพริกครับในป่ากล้วยนี่แหละครับ ผมเก็บพริก ขายได้ ก็บ่แม่นหน่อยๆหมื่นครับเพราะว่าผมลงพริกไปประมาณหมื่นต้นครับบริเวณนี้แม่นเบิดเลยครับเนี่ยครับ แต่ก่อนเป็นผมขุดร่อง เป็นร่องปลูกกล้วยครับ สามร่องครับที่นี่ผมก็เลยปรับพื้นที่ใหม่ มันเฮ็ดบ่ไหวก็เนื่องจากว่าเฮาน้ำบ่พอเนี่ยแหละ ผมก็เลยมาขุดสระครับ ผมก็ปรับพื้นที่ใหม่เป็นครั้งที่สองนี่ครับเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะเบิดเงินหลายอยู่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งแหละเราเฮาเฮ็ดไปแล้วมัน มันบ่ประสบผลสำเร็จ หรือว่า อ่าเฮาประเมินแล้ว อ่ากำลังเฮาบ่พอเว้าซื่อๆเถอะครับ เฮาก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ว่ารอบนี้คือสิอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องเพราะว่ามันเบิดเงินบ่หยังดอกครับ เอาเบิ้งสระน้ำผมครับพี่น้อง นี่ครับผมปลูกกล้วยไว้แล้วครับ แปดสิบต้นครับระยะนี่ก็คือว่าระยะช่วงที่เป็นกล้วยนี่เด้อครับเด้อเฮาสิปลูกหยังก็ได้ตอนที่กล้วยเฮาบ่ทันได้ใหญ่ครับพี่น้องหาพริกมาปลูกแซมก็ได้ครับ บ่ต้องให้ระบบน้ำหยดเขาเสียทิ่มครับระหว่างกล้วยนะครับปลูกพริกได้หลายครับ แต่ว่ารอบนี้ผมสิใส่บักแตงไทยครับพันธุ์สิงคโปร์ครับพี่น้อง แตงไทยแต่ว่าเป็นพันธุ์สิงคโปร์เด้ <laughs> ลองเบิ่งแล้วครับพี่น้องพันธุ์นี่ค่อนข้างที่สิสิแซ่บครับหน่วยพอดีพองามครับบ่ได้ใหญ่เกินนะครับเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube หน่อยเด้อครับพี่น้องมีสาระดีๆก็สิมาเว้าสู่กันฟัง เกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนประมาณนี้ครับ